สวัสดีครับ ผมบอสเบนนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ M Trip Group นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารายได้เสริมอาชีพเสริมและอยากนะครับมีรายได้จากการค้าขายออนไลน์นะครับ ทางเรานะครับมีทีมโค้ชคอยสอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรานะครับสอนจริงเพียงเปิดบิลกับเรานะครับ เริ่มต้นเพียงไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ จะต้องบอกว่าคุ้มค่ากับการที่มาร่วมงานกัน เพราะว่าหนึ่งเราสอนยิง ad โฆษณานะครับ เราสอนเทคนิคปิดการขายสอนการทำเปิดเพจ การทำวิดีโอการทำแบนเนอร์ต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราต้องบอกว่าเรามีระบบที่เป็นระบบ dropship ในประเทศไทยด้วยนะครับ แน่นอนว่า dropship คืออะไร dropship คือการที่เราสามารถนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับในประเทศไหนนะครับ สามารถให้บริษัทจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับ เราก็เพียงแค่รับกำไรนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากทำการตลาดออนไลน์ค้าขายนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เป็นวัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ที่สำคัญการันตียอดขายนะครับ 3 เดือนทะลุหมื่นกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงอยากให้เพื่อนมาร่วมงานกันครับ สวัสดีครับ